เธอจะนอนหลับไหม ถ้าไม่มีฉัน จะนอนได้หรอ ถ้าไม่มีคน คอยคุยด้วยทุกคืน ก็แค่อยากรู้ เธอจะคิดตรงกัน หรือแค่ฉันนั้นคิดไปเองบ้างไหม ที่เธอจะหวั่นไหวคนตรงนี้คงใจไม่ไหวถ้าได้เป็นแค่เพื่อนเธอ ช่วยบอกให้รู้ที ไม่อยากเหงาและเดียวดายเธอมีเธออยู่ใกล้ๆก็คงด
เพื่อนอะแบบว่าเป็นแค่เพื่อนอะเป็นแค่เพื่อนคนหนึ่งที่อยากจะเช็ดเวลาแค่เปื้อนปากอยากเอามือมาเลื่อนจับอยากจะนอนเป็นเพื่อนหลับแต่คงจะไม่ต้องเช็คถ้ามองกับเราว่าเป็นแค่เพื่อนอะแบบว่าซะงั้นถามเป็นไปได้แค่ไหนก็เธอบอกเป็นได้แค่นั้นทำดีกับเธอแทบตายสุดท้ายเธอหายไปทั้งวันคำตอบคือเพื่อนชายคือสิ่งที่ได้เป็นรางวัลเธอบอกว่าเป็นแค่เพื่อนเท่านั้นเอาไปเท่านี้ละกัน
ี แต่ถ้าฉันหายไปเธอจะตามมา